ตอนนี้พวกเราก็จะไปที่น่านกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่าในทริปนี้ เรามีน้องใหม่มา2คนครับ นี่น้องดากอนครับผม และก็นี่น้องนายครับ ถ้าจะเป็นยังไงก็ติดตามกัน ครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ฟาร์มเห็ดบ้านหัวน้ำโฮมสเตย์นะครับ ที่จังหวัดน่านอำเภอปัวครับผมบรรยากาศนี่แบบ ต้องมาด้วยตัวเองครับแค่นี้ก็สวยแล้ว ครับผมตอนนี้นะครับเรากำลังจะเดินขึ้นวังศิลาแลงนะครับ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดน่านนะครับ ที่ต้องมาให้ได้เดินมาเนี่ย200 เมตรเองอ่ะเราต้องไป ตั้ง 1,800 เมตร ขึ้นบนเขานู่นเลยครับ ครับสนุกครับไม่เหนื่อยเลยครับ จาก ฟาร์มเห็ดนะครับมาที่เนี่ย2 โลเองจิ๊บจิ๊บครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่คุ้มเจ้าหมัดคำค่ะ ซึ่งเป็นธิดาองค์สุดท้ายของ
ของเจ้าผู้ครองนครเมืองน่านครับผม
ใช่แล้วค่ะ
แคบหมูครับผม
นี่อาหารเมนูหลัก
น้ำพริกหนุ่มนะคะ
นี่
เออ
ขนุนแกงขนุนครับ
อันนี้คือเขาเรียกว่าขันโตกนะคะ
เออ
อาหารก็อร่อยมากใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับผม คำว่าอร่อยเนี่ยภาษาเหนือพูดว่าไงนะ
ลำดาตาเจ้า
อ๋อครับผม